นะคะว่างานนี้นะคะชื่อเต็มก็คือมหกรรมงานวิจัยแห่งชาตินะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือชื่อเล่นที่เรียกกันคือ Expo นะคะ Thailand Thailand Research Expo หรือเป็นงาน Expo นะคะของทางวช ซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่ สิบเก้า แล้วนะคะ นั่นย่อมหมายความว่า งานวิจัยนะคะและนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมีความสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยมาโดยตลอดนะคะ ประเทศไทยเรา เอ่อเดินหน้าได้นะคะด้วย งานวิจัยด้วยเทคโนโลยีแล้วก็ด้วยนวัตกรรมทางกระทรวงอวเองนะคะโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะเราได้พยายามที่จะส่งเสริมนะคะให้มี แรงบันดาลใจที่จะมีความสนใจทางด้านงานวิจัย วิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีตั้งแต่เด็กนะคะเรามีการสนับสนุนตั้งแต่รุ่นเด็กประถมมัธยมจนถึงระดับอุดมศึกษานะคะเพื่อที่จะสร้างนักวิจัยสร้างนักวิทยาศาสตร์แล้วก็สร้างนวัตกรนะคะหรือว่าผู้ที่ใช้นวัตกรรมเพื่อที่จะให้ผลงานต่างๆเนี่ยได้นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะไม่ได้อยู่แค่ในกระดาษเท่านั้นนะคะซึ่งถือว่าการขับเคลื่อนประเทศทุกวันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนแปลงให้ทันเทคโนโลยีก็ด้วยงานวิจัยที่มีความทันสมัยนะคะมีการให้โจทย์นักวิจัยจากทางรัฐบาลเพื่อให้นักวิจัยได้ทำออกมาเพื่อช่วยรัฐบาลได้มีงานวิจัยต่างๆไม่ว่าเป็นด้านเกษตรนะคะซึ่งถือว่าเป็นภาค เอ่ออาชีพที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะงานวิจัยด้านอุตสาหกรรมงานวิจัยด้านสังคมนะคะเรามีครบเพื่อที่จะช่วยกันขับเคลื่อนประเทศในทุกๆด้านให้ เอ่อเติบโต เท่าเทียมสู้โลกได้ค่ะ
Feeling good, feeling good. Every day and every night, life.